คนกล่าวคำเท็จเพราะกาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันนั่งแล้ว ในที่วินิจฉัยอรรถคดีนั่นแหละ ได้เห็นพวกกษัตริย์มหาศาลบ้าง พวกพราหมณ์มหาศาลบ้าง พวกคฤหบดีมหาศาลบ้าง ซึ่งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองเงินเพียงพอ มีอุปกรณ์ในการหาทรัพย์มากมาย มีข้าวเปลือกเป็นหลักทรัพย์อยู่มากมาย ทำการกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้ว่าเป็นเท็จ เพราะกามเป็นเหตุ เพราะกามเป็นต้นเหตุ เพราะกามเป็นเครื่องทำให้พูดออกมา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความคิดได้เกิดขึ้นแก่หม่อมฉันว่า บัดนี้พอแล้ว ในการวินิจฉัยอรรถคดี บัดนี้ภัทรมุขจักปรากฏตัวในการวินิจฉัยอรรถคดีสืบไปดังนี้ มหาราช ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น มหาราช ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น มหาราช คือข้อที่พวกกษัตริย์มหาศาลบ้าง พวกพราหมณ์มหาศาลบ้าง พวกคฤหบดีมหาศาลบ้าง ซึ่งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองเงินเพียงพอ มีอุปกรณ์ในการหาทรัพย์มากมาย มีข้าวเปลือกเป็นหลักทรัพย์อยู่มากมาย ทำการกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้ว่าเป็นเท็จ เพราะกามเป็นเหตุ เพราะกามเป็นต้นเหตุ เพราะกามเป็นเครื่องทำให้พูดออกมา การทำเช่นนี้ของคนเหล่านั้น จักเป็นไปเพื่อความทุกข์ อันไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนาน ครั้นตรัสดังนี้แล้ว ได้ตรัสต่อไปซึ่งเป็นคำร้อยกรองว่า ผู้ยอมติดอยู่ในการบริโภคกาม พัวพัน เมาหมกอยู่ในกามทั้งหลาย ย่อมไม่รู้สึกความหลวมตัวของตัว ดังมัสยาชาติพลัดเข้าสู่เครื่องดัก ฉะนั้น ความเดือดร้อนย่อมมีแก่เขาในภายหลัง เพราะว่าผลที่เขาสร้างไว้เป็นความชั่วดังนี้แล